นี่คือพระร่วงวัดพระสิงห์ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง องค์นี้เป็นองค์พิเศษครับ นั่นก็คือตอกโค้ดทอรอนะครับนะตอกโค้ดทอรอ มีแค่ สองพัน องค์เท่านั้นเอง ถือได้ว่าหายอดยากในรุ่น ย้ำนะครับ หากใครสนใจ ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดศูนย์แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ หากเช่าพระกับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวน หากเช่าพระกับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับสำหรับผู้ที่เช่าบูชานะครับ องค์นี้รับประกันแท้เก๊คืนเงินครับ เป็นพระร่วงวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นพระร่วงที่สร้างเนี่ย ล้อสร้างเหมือนกับพิมพ์พระร่วงที่แตกกรุออกมาที่จังหวัดสุโขทัยเป็นพระร่วงหลังลางปืน สำหรับในพิธีนี้ตามประวัติการสร้างกล่าวว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้กราบบังคมทูลเชิญในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นประธานในพิธีอีกด้วย และมีพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายอาทิเช่นพ่อท่านคล้าย วาจาศิษย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพระเทพวิสุทธิเมธีเจียวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี มีหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนะครับ มีพระครูประหลัดสงัดคณิสโรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีหลวงพ่อกกวัดดอนขมิ้น มีหลวงพ่ออั้นวัดพญาตหลวงพ่อแจ่มวัดบางแดงเหนือ หลวงพ่อนอวัดท่าเรือ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริยาธิราชนะครับ มีหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง มีหลวง พระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง หลวงพ่อเล็กวัดดินแดงนครปฐม หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือ และมีพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงพ่อทิมแห่งวัดช้างให้มาร่วมปลุกเสกอีกด้วย ถือได้ว่ามีพระเกจิที่ปลุกเสกมากมายนะครับ ทั้งชื่อดังแห่งยุคเลยก็ว่าได้นะครับ แต่องค์นี้ที่พิเศษก็คือนี่ครับ ตามประวัติ สำหรับพระชุดนี้ที่ตอกโค้ดทอรอคือกองทัพเรือนะครับนำไปปลุกเสกรอบสองที่วัดสุทัศน์เทพวราราม เพื่อแจกให้กับเหล่าทหารเรือ มีจำนวนแค่ สองพัน องค์ ถือได้ว่าหาได้ยอดยากในรุ่นนี้นะครับ พระร่วงปีหนึ่งสองที่ตอกโค้ดทอรอเนี่ยหาได้ยากเนื่องจากสร้างน้อยและแจกให้กับทหารเรือนะครับ การหมุนเวียนในตลาดจึงมีน้อยนะครับ นี่นี่คือด้านหลังนะครับ นี่ดูพระแท้ๆนะครับ นี่ดูพระแท้ๆแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วต่อโค้ดโค้ดแท้ๆต้องแบบนี้ครับนี่ ถือได้ว่าหายอดยากในรุ่น หากสนใจนะครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดศูนย์แปด เป็นเบอร์โทรของผม หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับ รับประกันแท้เก๊คือเงินเต็มจำนวนครับ